我很好你呢สุ่ยหลินจะกลับมาพร้อมกับคำสองคำง่ายๆ เพื่อจะไว้ถามคนอื่นว่าแล้วคุณล่ะ แล้วคุณล่ะคำนี้คือคำว่า你呢你呢เวลามีคนมาถามเรานะคะ ว่าเราเนี่ยสบายดีหรือเปล่า เราสามารถตอบได้ว่าเราสบายดีมาก ภาษาจีนใช้คำว่า我很好我很好ทีนี้โดยมารยาทแล้วเนี่ยเราควรจะถามเขากลับไปว่าเราสบายดีแล้วแล้วคุณล่ะ ภาษาจีนคำว่าแล้วคุณล่ะ คือคำว่า你呢ฉะนั้นเราเลยสามารถพูดประโยคนี้ได้ว่า我很好你呢แปลว่าเราสบายดีมากแล้วคุณล่ะ我很好你呢我很好你呢我很好你呢ฉันสบายดีแล้วคุณล่ะ你好吗我很好你呢诶你吃饭了吗我吃饭了你呢？
อยากเก่งภาษาจีน เริ่มเรียน Chinese Buffet กันเลย ทดลองเรียนฟรีได้ที่ opendurian.com/chinese_buffet